ถ้าไอเดียเดียวสามารถพลิกโฉมเศรษฐกิจของประเทศได้จะเป็นยังไงครับ นี่คือเรื่องราวของรวพ หน่วยงานใหม่ที่จะทำให้เรื่องนี้เป็นจริง งานวิจัยของไทยที่เจ๋งๆเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับ แต่ทำไมส่วนใหญ่ถึงไปไม่ถึงมือผู้บริโภค นี่แหละครับคือปัญหาใหญ่ของเรา ช่องว่างตรงนี้แหละครับที่ในวงการเรียกว่าหุบเหมมรณะ เป็นจุดที่นวัตกรรมดีๆ ต้องจบลง เพราะขาดคนช่วยผลักดันต่อ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่ารวพคืออะไร จะมาแก้ปัญหาระบบเก่าด้วยภารกิจ 4 เร่งได้ยังไง แล้วใครจะได้ประโยชน์บ้าง ถ้าดูเปรียบเทียบจะเห็นภาพเลยครับ จากระบบเก่าที่ติดขัดเรื่องกฎระเบียบ มาเป็นหน่วยงานใหม่ที่คล่องตัวกว่าเดิมมาก และนี่ก็คือที่มาของการจัดตั้งรวพอย่างเป็นทางการครับ เป็นองค์การมหาชนที่ออกแบบมาเพื่อเชื่อมงานวิจัยไปสู่ตลาดโดยเฉพาะ หัวใจสำคัญของรวพก็คือภารกิจ 4 เร่งครับ เหมือนมีเฟือง 4 ตัวที่หมุนไปพร้อม ๆ กันเพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรม ไปดูเฟืองตัวแรกกันครับ เฟืองตัวแรกเลยคือเร่งวิจัยครับ โดยจะเน้นไปที่พวก Deep Tech หรือเทคโนโลยีเชิงลึกที่เอามาแก้ปัญหายากๆในชีวิตจริงได้ เฟืองตัวที่ 2 เร่งลงทุน พูดง่ายๆก็คือทำให้รัฐกับเอกชนมาร่วมลงทุนกันได้ง่ายขึ้น เพื่อปั้นให้เกิดเป็นธุรกิจจริง ๆ ต่อมาคือเร่งพาณิชย์ครับ เฟืองตัวนี้จะมาช่วยให้นวัตกรรมติดปีกออกสู่ตลาดได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องมาตรฐานหรือการขาย แล้วเฟืองสุดท้ายเร่งพัฒนาพื้นที่ คือการนำเทคโนโลยีไปช่วยเศรษฐกิจฐานรากจริง ๆ อย่างเช่น เอาโดรนไปช่วยให้เกษตรกรทำงานง่ายขึ้น แล้วอะไรล่ะครับคือเชื้อเพลิงที่ทำให้เฟืองทั้ง 4 นี้หมุนได้คำตอบก็คือกลไกที่เรียกว่าการร่วมลงทุน หรือ co-investment นั่นเอง ง่ายๆเลยครับรพพจะทำตัวเป็นเหมือนแม่สื่อ คอยจับคู่งานวิจัยดีๆจากมหาลัยกับบริษัทเอกชนที่พร้อมจะลงทุน แล้วสรุปว่าใครกันที่จะได้ประโยชน์จากระบบใหม่นี้บ้าง เรามาดูกันครับ เรียกว่าได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายเลยครับ ตั้งแต่สตาร์ทอัพ นักวิจัย ไปจนถึงเกษตรกรและชุมชน ที่จะได้ยกระดับสินค้าของตัวเอง เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็ไม่ธรรมดานะครับ คือการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ได้ถึง 1 ล้านล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆครับ คำถามสุดท้ายก็คือ นวัตกรรมที่จะมาเปลี่ยนประเทศชิ้นต่อไปจะมาจากไหน ด้วยกลไกใหม่นี้คำตอบอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดก็ได้ครับ